สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเล่นโทรศัพท์เครื่องของแม่เรา ก็มันอาจจะแบบอันนี้นะ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ฟิล์มอ่ะ ก็เล่นๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็น เอ้ย ขอโทษนะคะ ถ้าคลิปนี้ ไม่ดียังไง ก็อยากจะแบบถ่ายคลิปนี้ขึ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นเกม เกมอะไรนะมันชื่อเกม เกม P O U O P O น่าจะใช่ ถ้าอยู่ไหมคะ โอเคก็เปิดไฟแล้วคือเราไม่รู้ว่ามันเล่นเกมตรงไหน แต่ว่าอันเนี้ยเรามีนะ จะไม่รู้ว่ามันเล่นเกมตรงไหน อุ้ยให้มันอ้วนๆเนาะ มันจะได้น่ารัก อุ้ยอ้วนแบบนี้น่าเกลียด <coughs> เปลืองเงินเนาะ เออ เปลืองเงินแล้วซื้อทำไม เออ ไม่เข้าใจเนาะ ให้มันกิน ซูชิดีกว่า เกาจ้า โอ้โห ซูชิเยอะมาก ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้ว คือเรากดไปที่เล่นเกมมันไม่เจอ เมื่อก่อนมัน เมื่อก่อนเราจะเจอนะ แต่ว่า <coughs> ตอนนี้มันไม่เจอแล้ว เนี่ย อยากได้ตรงนี้มากเลย เท่าไหร่อะเวลยี่สิบขึ้นไป โอ้ย คือมันมีเครื่องนึงที่เราเล่นแล้วมันก็แบบยังไงเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเล่นไม่ได้ อืม โอเค <coughs> มันเล่นได้แต่บอลกับปลูกต้นไม้กับ อืม เป็นน้องมันนี่ น้ำมันมันก็จะเป็นแบบ <coughs> เฮ้ย ค่ะ ก็จะเป็นเกมรถ นะ อืม อันนี้เป็นล้อคืออะไร อะไรอะ มีอันอื่นไหม แค่นี้เหรอ แล้ว อันนี้คือ โอ้ย ห้าร้อยแพงไปเปล่าคุลุง โอ้ เอ้ยเจ๋ง น่าหรอก อันนี้แหละ นั่งได้ไหม นั่งได้ไหม โอเค เฮ้ย นี่ไงเกม กว่าจะเล่นได้ <coughs> ไม่ ไม่ใช่ดิ อ้าวไม่นะ มันกระโดดยังไงอะ อ้าว มีหินด้วยเหรอวะ <coughs> ไม่น่าลงเลย อ้าว เฮีย อ๋อ มันให้ไอ้นั่นปะ <coughs> ไม่เข้าใจอ่ะ อ้าว มึน นี่ก็ได้ นี่ไงเจอแล้ว เกม เกมไหนก็ชอบเล่นเกมนี้ ดึกขอเล่นนะ แม่งไม่พออีก <coughs> มันมีตอนนึงทำลายสถิติเว้ย คนบอก คนดูบอกเล่นเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนวะ ไม่นะ อ้า ไม่ได้เอาเหรียญเลย เอาเถอะ เก็บตังค์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย